สวัสดีค่ะ สรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ ขอเสนอ สโมสร manchesterunited เปิดตัวศูนย์หน้ารายใหม่ Rasmus Hojlund ค่าตัวรวม 72 ล้านปอนด์ บทความของเจมส์ดักเกอร์เขียนไว้ว่า สโมสร manchesterunited ตัดสินใจคว้าตัว Rasmus Hojlund กองหน้าชาวเดนมาร์กวัย 20 ปีมาเป็นกองหน้าคนใหม่แทนเป้าหมายหลักอย่าง แฮร์รี่เคน แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บของฮอยลุนติดตัวมา จึงทำให้การลงเล่นเดบิวต์ล่าช้า แต่เอริกเทนฮักผู้จัดการทีมยูไนเต็ดก็มั่นใจในศักยภาพของกองหน้าดาวรุ่ง รายนี้ สโมสร manchesterunited ได้ทำการส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่น และวิเคราะห์อย่างละเอียด ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจให้ลำดับความสำคัญของฮอยลุนเหนือเคน สโมสรเชื่อมั่นในคุณสมบัติทางกายภาพ ความเร็วพละกำลังและความทะเยอทะยานของฮอยลุนทำให้เขาเหมาะสมสำหรับ premierleague แม้ว่าการเลือกฮอยลุนจะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง เนื่องจากยังมีประสบการณ์น้อย ผู้บริหารของยูไนเต็ดยังมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับศักยภาพของฮอยลุน และเชื่อว่าเขาจะสามารถเป็นผู้เล่นที่ดีในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ @เจมส์ดักเกอร์ สโมสร arsenal และสโมสรเบรนท์ฟอร์ดกำลังเจรจาขั้นสูงในดีลของผู้รักษาประตูดาบิดรายา ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าการเจรจาระหว่าง arsenal และเบรนท์ฟอร์ดสำหรับการย้ายทีมของดาบิดรายา กำลังมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้ว โดยทั้งสองสโมสรจะเข้าร่วมการประชุมอีกครั้งภายในวันนี้ การหารือมีความคืบหน้าอย่างมาก และขณะนี้กำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่าการยอมรับข้อตกลงอาจอยู่ใกล้แค่เอื้อม ขณะที่ arsenal ตั้งเป้าหมายที่จะคว้าตัวของผู้รักษาประตูมากความสามารถรายนี้ ทั้งสองฝ่ายต่างทำงานอย่างแข็งขัน เพื่อหาจุดจบที่เป็นไปได้ในข้อตกลง @ฟาบริซิโอ โรมาโน สโมสรนอตติงแฮม ฟอเรสต์ใกล้บรรลุข้อตกลงกับสโมสร arsenal ในการคว้าตัวแมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูมากความสามารถ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่า สโมสรนอตติงแฮม ฟอเรสต์กำลังใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับสโมสร arsenal ในการซื้อตัวผู้รักษาประตูมากความสามารถ แมตต์เทอร์เนอร์ ทั้งสองสโมสรได้บรรลุข้อตกลงทางวาจากันแล้ว และข้อตกลงส่วนตัวกับผู้เล่นก็ได้รับการตกลงแล้วเช่นกัน ยังคงเหลือรายละเอียดบางส่วนที่กำลังดำเนินการ และเมื่อเสร็จสิ้นข้อตกลงจะถูกปิดผนึกอย่างเป็นทางการ @ฟาบริซิโอ โรมาโน สโมสรปารีสเซนต์เจอร์เมนและสโมสรเบนฟิก้าใกล้จะบรรลุข้อตกลงในดีลของกอนกาโล รามอส ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าหลังจากการเจรจามาหลายวันสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงและสโมสรเบนฟิก้า กำลังมีความคืบหน้าอย่างมากในการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขการชำระเงินและข้อบังคับทางการเงิน Financial Fair Play สำหรับการย้ายทีมของกอนกาโล รามอส ทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันได้ที่ 80 ล้านยูโร และตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างมองโลกในแง่ดีว่าข้อตกลงนี้จะถูกปิดลงอย่างเป็นทางการในอนาคตอันใกล้นี้ ในขณะที่รายละเอียดขั้นสุดท้ายกำลังถูกเปิดเผยออกมา แฟนๆต่างเฝ้ารอการประกาศอย่างเป็นทางการอย่างใจจดใจจ่อ โดยคาดหวังถึงการมาถึงของนักเตะพรสวรรค์ชาวโปรตุเกสสู่ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง แอดฟาบริซิโอ โรมาโน สถานการณ์ล่าสุดของคีเลียน เอ็มบัปเป้กับปารีสเซนต์เจอร์เมน ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าสถานการณ์เรื่องสัญญาของคีเลียน เอ็มบัปเป้ยังคงดำเนินต่อไป โดยมีข่าวลือใหม่ออกมาเมื่อวันเสาร์ว่าปารีสเซนต์เจอร์เมนกำลังพิจารณาที่จะให้ลงตัวจริงหรือตัดชื่อเอ็มบัปเป้ออกจากทีมสำหรับเกมแรกของฤดูกาลที่จะถึงนี้ มีรายงานว่าสโมสรยังคงใช้กลยุทธ์ปัจจุบันในการให้เอ็มบัปเป้ฝึกแยกจากกลุ่มผู้เล่นหลัก คนวงในเปิดเผยว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับระบอบการฝึกซ้อมของเอ็มบัปเป้และการใส่ชื่อของเขาไว้ในทีมแมตช์เดย์ จะตัดสินในต้นสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นไปได้มากที่สุดคือภายในวันจันทร์นี้ การตัดสินใจครั้งสำคัญนี้อาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อการทำสัญญาใหม่ของเขา ในขณะที่แฟนๆกำลังรอบทต่อไปในดราม่าของเอ็มบัปเป้ที่กำลังดำเนินอยู่ ความตึงเครียดยังคงเพิ่มสูงขึ้น แอดฟาบริซิโอ โรมาโน ชีคจัสซิมใกล้ที่จะเทคโอเวอร์ manchesterunited ด้วยข้อตกลงมูลค่า 6,000 ล้านปอนด์ บทความของเฟรเซอร์ วัตสันได้เขียนไว้ว่า ชีคจัสซิมนายธนาคารชาวกาตาร์ ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงเทคโอเวอร์มูลค่า 6,000 ล้านปอนด์เพื่อเป็นเจ้าของสโมสร manchesterunited หลังจากการเจรจาหลายเดือน การเจรจามีความคืบหน้าขึ้น และคาดว่าข้อตกลงจะเสร็จสิ้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ กระบวนการเทคโอเวอร์ที่ยืดเยื้อส่งผลกระทบต่อแผนการทำทีมของผู้จัดการทีม เอริก เทนฮาก สำหรับตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ยูไนเต็ดก็ได้ทำการเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งที่ต้องการได้บางส่วน และการเซ็นสัญญากับผู้เล่นอีกในอนาคตนั้น อาจจำเป็นต้องขายผู้เล่นเก่าออกไปก่อน แฟนๆยูไนเต็ดต่างเฝ้ารอบทสรุปของการเทคโอเวอร์อย่างใจจดใจจ่อ โดยหวังว่าจะได้รับยุคใหม่แห่งความมั่นคงและความสำเร็จสำหรับสโมสร แอดมิเรอร์ฟุตบอล เวสต์แฮมไล่ล่า 2 ผู้เล่น manchesterunited อย่างแม็กไกวและแม็กโทมิเน บทความของปีตโอรอเก้เขียนไว้ว่า สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังไล่ล่า 2 ผู้เล่นของสโมสร manchesterunited อย่างแฮร์รี่แม็กไกวและสกอตแม็กโทมิเนด้วยงบประมาณ 60 ล้านปอนด์ ตามแหล่งข่าวผู้จัดการทีมเดวิดมอยส์ตั้งเป้าที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเขา แต่ผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรนั้นชอบนักเตะอายุน้อยที่สามารถสร้างมูลค่าการขายต่อได้ในอนาคต ทั้งแม็กโทมิเนและแม็กไกวต้องการเวลาลงเล่นให้มากขึ้น ก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปีหน้า เวสต์แฮมอาจต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรวมกัน 60 ล้านปอนด์สำหรับผู้เล่นทั้งสองคน แม็กโทมิเนลงเล่นไป 39 นัดในฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่แม็กไกวต้องเผชิญกับปัญหาการไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นที่มากพอ และการเสียตำแหน่งกัปตันทีมไป เวสต์แฮมเคยยื่นข้อเสนอครั้งแรกสำหรับแม็กไกวและได้ถูก manchesterunited ปฏิเสธไปแล้ว และในขณะนี้เวสต์แฮมยังไม่ได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้เลย ฤดูกาลใหม่ของเวสต์แฮมจะเริ่มต้นด้วยการแข่งขันกับบอร์นมัธในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ @FootballInsider